ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์คือกัเลยนณมิตรด็อกเตอร์กฤษดาจ่างใจมนและกัเลยนณมิตรทัศนีจ่างใจมน์ ขันธมยังพุทธสาภาควโตปุพพาคณาการังกโรมาเสนา สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยักเเคพันเตสังโฆยักเเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุ ปฏิชาณูมะยังพันเตมะยังคันเตอิมังอนันตะอิมังอนันตะทานาปุญญะเสตุงทานาปุญญะเสตุงสัปปริวารังสัปปริวารังพุทธัสสะพุทธัสสะปูชนัตถายะปูชนัตถายะสังคสสะสังคสสะนิยาเทมะ นิยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตอิมังอิมังพุทธัสสะพูชนัตถายะพุทธัสสะพูชนัตถายะอนันตะอนันตะธนบุญยะเสตุงธนบุญยะเสตุงธนัสสะอานิสังโสดานัสสะอนิสังโสอัมหากังอัมหากัง ทีฆราตังทีฆราตังหิตายะหิตายะ,ายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจัสังวัตตุตสังวัตตุข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับทราบขอพระสงฆ์จงรับทราบข้้้าาาพเจทังหลยข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายขอมอบถวายสพาบุญทรัพย์อนันต์สพาบุญทรัพย์อนันต์พร้อมกับของบริวารน,นี้พร้อมกับของบริวารน,นี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ อกาสอันเป็นมงคลน,นี้ในโอกาสอันเป็นมงคลน,นี้ขออานิสงส์แห่งการถวายขออานิสงส์แห่งการถวายสพาบุญทรพพัพย์อนันต์สพาบุญทรัพย์อนันต์เพื่อเป็นพุทธบูชานี้เพื่อเป็นพุทธบูชานีของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุข และเพื่อมรักผลนิพพานและเพื่อมรักผลนิพานพ,นพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทินสัุลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายถนนบุญทรัพย์อน,นันต์คือกาเลยนมิตรพรสันกำลังเอกและกาเลยนมิตรสุรีเจียมพิทยานุวัตรขอเรียนเชิญครับยักเขพันเตสังโคยักเขพันเตสังโคปฏิชานาตุปฏิชานาตุมะยังพันเตมยังพันเต เอตังอนัตตาเอตังอนัตตาธนบุญญาวิจิงธนบุญญาวิจิงสัพปริวารังสัพปริวารังพุทธะพุทธะปูชนทายะปูชนทายะสังคสะสังคสะนิยาเทมะนิยาเทมะ สาธุโนพันเตสาธุโนพันเตเอตังเอตังพุทธสะปูชนัตถายะพุทธสะปูชนัตถายะอนันตะอนาตตาธนบุญญาวิถังธนบุญญาวิถีธานัสสะอนิสังโสธานัสะอนิสังโส อัมหากัง,กงทีคารตังฮิตายะสุขายะส,ยะสยะนิพานายจะาายจัสังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับทราบข,ขอพระสงฆ์จงรับทราบข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายขอมอบถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์ถนนบุญรั์อนันต์ พร้อมกับของบริวารนี้พร้อมกับของบริวารนี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อพระเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาขอแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ขออนิสงส์แห่งการถวายขออนิสงส์แห่งการถวาย ถนนบุญทรัพย์อนันต์ถนนบุทรัพเพื่อเป็นพุทธบูชานี้เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อประโยชน์จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขและเพื่อมรรคผลนิพพานและเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทิน ุลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานคือกาเลระมิตรมโนโทิพจัก,กรวานธรรมและกาเลระมิตรบุษ,ษบาดามาพงขอเรียนเชิญครับ อิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิพัตตานิสัพปริวารานิสัพปริวาราน

อัมหากังอััมหากงทีคารัตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนนิพพาายะะจข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพรัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจงรับพระตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทินสาธุตั้งใจกรวดน้ำอุทิศกุศลและรับพรพระกันนะ ให้เรารวมใจของเราหยุดนิ่งเข้าไปกลางดวงบุญที่เป็นดวงสว่างติดนั่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆไปในกลางดวงบุญนั้นจนทั้งดวงบุญขยายพร้อมนักตึกเราเลึกถึงผู้ที่เราจะอธิษฐานกุศลให้แบ่งบุญให้ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็าตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อปู่ยา่าตาทวดบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิสหายสมปะทชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลายอีกทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเราเทวราที่รักษาอายุพระพุทธศาสนาเทวดาที่รักษาวัดพระธรรมกายแห่งนี้และตลอดจนคู่เวรคู่กรรม ที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกรรมมาเราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกันและขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับผ่อนพระกันนะ <c oughs> ยะาทาวาริวหาภุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัางเปตานังอุปกปตีอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตู สเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยะทาสัพพิติโย ดูสังภาโรโควินาสตุมาร อัออายุวันโนสุขังอาลังอคตโวเวปัสสนาณัอังคังธรรมวิชานตันอังเคพุทธิปัสสนานัทากินให้เยอานุ เคธรรมเมปัสสนานังวิระขัวปัสสเมสุเคอาเคสังเคปัสสนานังบุญยเคเตอนุตระเรอาคาสิงทานังทัคตางอาคังบุญญยปวัจติอ คังอายุจาวันโนจะยสวกติสุขังพลังอากาสธาาเมธาวีอาคาธรรมสมมาหิตตัวเทวภัวตัวมนุสโวอากาปปตตโมวัตตี รัตนาตยานุภาเวนรัตนะตยเตชะสาธุคารวะเปยาวเวราโสกัสตุจุปันทวานิา เสสะัวชยัสสินทิทนังลาพังส่วนทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันุวัจพัวคังวุ่นทิชยสวาสตวัสสจะอายุจะชีวสินทธยพวัน เตยภวตุสัพพมังคลานรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตยภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรม Taodi owantuteang pawwa tu sap pemngkalang orang kan tustasasaangu Awe ตั้งใจบูชาพระกันนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวา,าะงมมาุทังภะคะวันตังอภิวาเทมิโอทังภะคะวันตังอภพิวาเท พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภาควตาธรรมโหงสวาคาโตภะควตาธรรมโมธรรมังนัมสามิธรรมังนัมสามิธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะควโตสหวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสหวกสังโฆสังฆังนะมหามิสังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของรองเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบคอยลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายจารย์และยอดนักสร้างบาร,รมีทุกลกทุกท่าน ร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารทั้งมีอยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในร่มเงาวบวรพระพุทธศาสนาให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัยปัญหาประสัรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มียุคขายยินยาวได้สร้างบุญสร้างบาร,รมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพัิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติแล้วได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารยสร้างบาร,รมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทินสาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพียงกันนะครับกรากรากรบ